สวัสดีครับ เตรียมรับสิทธิ์เงิน สองพัน ถึง สองพันสี่ร้อย บาท วันนี้เราจะพาไปดูวิธีลงทะเบียน โครงการคนละครึ่ง plus ง่ายๆ ผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังพร้อมทั้งคุณสมบัติที่ต้องรู้ ก่อนอื่นมาเช็คคุณสมบัติกันก่อนครับ หนึ่ง. เป็นผู้มีสัญชาติไทย สอง. มีอายุ สิบหก ปีบริบูรณ์ขึ้นไป สาม. มีบัตรประจำตัวประชาชน สี่. ไม่เป็นผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ห้า. ไม่เคยถูกระงับสิทธิ์ในโครงการคนละครึ่งที่ผ่านมา สิ่งที่ต้องเตรียมคือแอปพลิเคชันเป๋าตังที่อัปเดตเป็นเวอร์ชั่นล่าสุด และสำคัญที่สุดคือ ต้องสมัครและผูก G Wallet ให้เรียบร้อย เพื่อเตรียมพร้อมเริ่มใช้จ่ายในวันแรก มาดูวิธีลงทะเบียนสำหรับคนเก่า ที่เคยใช้คนละครึ่งเฟส ห้า กันก่อนครับ ขั้นตอนง่ายมาก แค่เข้าแอปเป๋าตังในวันลงทะเบียน แล้วเลือกแบนเนอร์โครงการคนละครึ่ง plus ที่หน้าแรก จากนั้นอ่านรายละเอียดเงื่อนไข แล้วกดปุ่ม ลงทะเบียน ระบบจะแสดงข้อความการได้รับสิทธิ์ทันที พร้อมวันที่เริ่มใช้สิทธิ์ และจำนวนเงินที่ได้รับ สองพัน หรือ สองพันสี่ร้อย บาท สุดท้ายกดตกลง ก็ถือว่าเรียบร้อย ต่อมาสำหรับคนใหม่ที่ไม่เคยเข้าร่วมคนละครึ่งเฟส ห้า มีขั้นตอนคล้ายกัน แต่จะต้องรอผลการตรวจสอบครับ หนึ่ง. เข้าแอปเป๋าตังแล้วเลือกแบนเนอร์คนละครึ่ง plus สอง. อ่านเงื่อนไขแล้วกดลงทะเบียน ระบบจะให้ตรวจสอบคุณสมบัติและยืนยันตัวตนตามขั้นตอนของแอป เช่น กรอกเลขบัตรประชาชน เบอร์โทรศัพท์ และยืนยันตัวตนด้วยการสแกนใบหน้า สี่. รอรับ เอส เอ็ม เอส แจ้งผลการลงทะเบียนภายใน สาม วัน ห้า. เมื่อได้รับสิทธิ์แล้ว เข้าแอปเป๋าตังอีกครั้ง และกดแบนเนอร์โครงการ เพื่อเตรียมเริ่มใช้สิทธิ์ในวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคมนี้ครับ สรุปวันสำคัญให้จำง่ายๆ อีกครั้งนะครับ วันลงทะเบียนสำหรับประชาชน คือ ยี่สิบ ถึง ยี่สิบหก ตุลาคม เวลา หก โมงเช้าถึง สี่ ทุ่ม และจะเริ่มใช้สิทธิ์ได้ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม จนถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม โดยใช้จ่ายผ่าน G Wallet ในแอปเป๋าตัง หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะครับ ขอให้ทุกคนได้รับสิทธิ์และใช้จ่ายอย่างมีความสุขครับ